มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าพี่จ๋าวันนี้มาพบกับอิ๋วเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ มีรถคันใหม่เข้ามาให้ลูกค้าได้เลือกชมกัน เป็นเจ้าน้อง Civic นะคะ 1.8 EL เป็นตัว FC ด้วยนะพี่จ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ เจ้า Civic FC คันนี้บอกเลยว่าสีขาวนานๆจะมาทีนะคะ มาแป๊บๆก็หมดแล้วนะคะ ลูกค้าวันนี้เรามาดูกันว่าน้องอ่ะสวยแค่ไหนเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทีละจุดให้ลูกค้าได้ดูกันแบบชัดๆเลยนะคะพี่ๆคะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันให้ดูชัดๆเลยนะคะ ว่าน้องสวยแค่ไหน เรามาเริ่มจากจุดแรกกันเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจะได้เป็นแบบ Bi LED นะคะ ลูกค้าดูไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยแตกลายงาไหนๆไม่โคมไม่เหลืองนะคะ สภาพยังสวยใหม่กริบนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ เรามีมาให้เรียบร้อยสวยๆกันเลยทีเดียว พร้อมกับกระจังหน้าเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถอย่างสวยงาม โลโก้ Honda ยังอยู่ครบ ไม่มีหลุดไม่มีเปลี่ยนนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้สองข้างครบดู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 สวยมากนะคะ แล้วทีนี้ต่อมาเรามาดูตรงไหนอีก ตรงนี้ค่ะสำคัญนะคะ ตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่าตรงนี้เป็นรอยต่อระหว่างกันชนเห็นไหมนะคะ เราดูไม่มีดุ้งไม่มีอ้า เรียบเสมอสวยงามนะคะ แสดงว่ามันไม่ได้ชนหนักชนหน้ามาลูกค้าสบายใจได้ ต่อมามาดูที่ตัวของล้อนะคะ ตัวล้อได้เป็นแม็กขอบ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะลูกค้า ได้แม็กขอบ 16 นะคะ มาจากโรงงานสีเทาดำสวยมากนะคะ ตัวยางก็ได้เป็นยางขอบ 16 นะคะ ปี 2022 นะคะ ยางสวยๆนะคะ เห็นไหมเหมาะสมกับตัวรถมากเลยทีนี้เรามาดูกันในส่วนของไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวจะมาคู่กับกระจกมองข้างแบบปรับเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับไฟฟ้าอัตโนมัติมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีทูโทน ตัวกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำแล้วมีไฟเลี้ยว มาให้เรียบร้อยนะคะ สีของน้องไม่ใช่สีขาวนะคะ แต่เขาเป็นสีขาวมุกนะคะ ลูกค้าซึ่งถ้าเกิดว่าออกจากศูนย์สีขาวมุกต้องเพิ่มตังค์เป็นหมื่นเลยนะ แต่ของเราไม่ต้อง มาดูส่วนต่อไป เป็นตัวของมือจับนะคะ มือจับจะเป็นสีโครเมียม แล้วก็เรามาดูด้านในกัน ตัวรถยังเดิมๆอยู่เลยนะคะ กระจกไม่มีการเปลี่ยนนะคะ เราสังเกตว่ามันจะมี กระจกเนี่ยเคยเปลี่ยนมาหรือเปล่าแต่ตัวเนี้ยนะคะ เจ้าน้องเห็นไหม ลูกค้าเห็นไหมคะโลโก้ Honda ยังอยู่ครบครบทุกบานนะคะ แสดงว่ากระจกไม่มีการเปลี่ยนรถสภาพเดิมๆนะคะ ส่วนในตัวของแผงประตู เราก็มีเป็นระบบอัตโนมัติ เป็นระบบไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ มีปุ่มล็อกปุ่มปลดล็อกแล้วก็ปุ่มตัวนี้ปุ่มกดเนาะปุ่มกดกระจกนะคะ ที่วางของกว้างๆนะคะ วางแก้วน้ำกว้างๆมาดู ด้านในกันนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีขาวตัดกับลายเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ลายสปอร์ตลายบักฮอตเหรอคะลายบักฮอตสวยๆสวยๆนะคะ ตัดมาเป็นแบบหรูมากสปอร์ตมากนะคะ ด้านในเกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ฟังก์ชันเกียร์นะคะ ลูกค้าที่สำหรับมือใหม่เนาะเหมาะมากเลยสำหรับลูกค้าที่ กำลังมองหารถแล้วก็ยังขับรถไม่คล่องเงี้ยตัวเกียร์อัตโนมัติเนี่ยจะเหมาะกับลูกค้าที่หัดขับรถมากนะคะ เบรกนะคะ ไม่ใช่แบบดึงแล้วนะ ตอนนี้ Honda เขาแบบพัฒนามาส่วนใหญ่ รถที่แบบรุ่นรถหรูอะค่ะ ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านรถหรูเบรกเขาจะเป็นแบบกดแล้วนะ ไม่ใช่แบบเหยียบแล้ว แล้วก็มาพร้อมด้วยปุ่มประหยัดนะคะ ปุ่ม Eco นะคะ ส่วนตัวแอร์นะคะ ได้มาเป็นแอร์แบบอัตโนมัติแล้วนะคะ แล้วก็ดูช่องแอร์ค่ะ ไม่มีหักนะคะ แอร์กว้างๆเย็นๆ พร้อมด้วยปุ่มไฟฉุกเฉินอัตโนมัตินะคะ สวยๆนะคะ ทุกอย่างสวยๆมาดูเบาะด้านหลังกันบ้าง มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะตัวนี้มาดูโครงสร้างก่อน เห็นไหมคะ ตัวน็อต แต้มสีมาจากโรงงานมีครบนะคะ ไม่มีเปลี่ยนประตูน็อตไม่มีการแกะ ไม่มีการขยับ ไม่มีรอยประแจอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ช่องวางของวางแก้วน้ำขวดน้ำด้านฝา ด้านประตูนะคะ กว้างนะคะ เบาะ เห็นไหมยังตึงๆนะคะ เบาะตึงไม่มีฉีกไม่มีขาด ไม่มีรอยอะไรทั้งนั้นยังสวยๆนะคะ กว้างๆนั่งสบาย ผู้โดยสารนั่งสบายนะคะ เห็นไหมคะสวย แล้วมาดูส่วนตัวท้ายกันบ้าง ส่วนของท้ายนะคะ มาดูไฟท้าย ไฟท้ายโฉบเฉี่ยวนะคะ ตัวนี้ความชอบส่วนตัวนะคะอีกว่ามันสวย ตัวไฟเนี่ยสวยมากเลยเก๋มากเลยนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นขายดีอีกรุ่นหนึ่ง ของ Honda เลยนะ เห็นไหมคะ ด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ มีเซ็นเซอร์มาให้2จุดนะคะ เครื่องยนต์เป็นแบบ iVTEC ไฟท้ายสวยๆโฉบเฉี่ยวนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ มาดูประตูด้านนี้กันบ้าง ลืมบอกไป กุญแจนะคะ กุญแจเป็นแบบรีโมทนะ มีปุ่มตรงนี้ด้วยกดได้นะคะ มาดูส่วนน็อตที่ส่วนโครงสร้างของน็อตของตัวประตูของโครงสร้างรถนะคะ มีตรงไหนรอยแกะรอยขยับไหมนะคะ ไม่มีนะคะ ทุกจุดนะคะ มีแต้มสีมาจากโรงงานลูกค้าดูได้ดูชัดๆได้ทุกจุดนะคะ ตัวแผงประตูนะคะ จะมีควบคุมนะคะ อยู่ด้านคนขับ ตรงนี้ เป็นปุ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพับกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติ อันนี้ก็ปรับซ้ายปรับขวาเนาะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับขึ้นปรับลง ปรับกระจกมองข้างอะค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ปุ่มนี้คือปุ่มอะไร อันนี้คือล็อกรถนะคะ ปลดล็อกรถ อันนี้คือล็อกกระจกนะคะ สี่ปุ่มนี้นะคะ เป็นควบคุมกระจกทั้งสี่บานในตัวรถนะคะ แล้วทีนี้มาดูปุ่มนี้คืออะไร ปุ่มนี้คืออะไรคะ ปุ่มนี้คือ เปิดฝาท้ายนะคะ เรากดแช่ไว้นะคะ ลูกค้า เรากดแช่ไว้แล้วฝาท้ายมันก็จะดีดขึ้นมาเลย ส่วนใน ตัวของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีฟังก์ชันการใช้งานควบคุมโดยมือของคนขับเองนะคะทำให้ปลอดภัยในการขับขี่อ่ะ มาดูตรงนี้บ้าง ตรงนี้คือปุ่มอะไรคะ ตรงนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ push start เนาะแต่วิธีการสตาร์ทต้องทำอย่างนี้รถรุ่นใหม่ทุกวันนี้มันไม่ค่อยจะมีกุญแจเสียบละเขาเรียกว่าเป็น smart key นะคะ วิธีการทำอย่างนี้ ลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ แล้วลูกค้ากดไปหนึ่งที มันจะติดเลยเห็นไหม แล้วทีนี้เรามาดูกันนะคะ ตัวนี้เรือนไมล์นะคะ เรือนไมล์สวยๆ เป็น ดีไซน์ออกมาเก๋มากนะคะ เห็นไหมตรงนี้ก็คือปุ่มสตาร์ทเห็นไหมเราสตาร์ทแค่ครั้งเดียว เครื่องอึดเครื่องแน่นนะคะ เห็นไหม ไม่ต้องเหยียบหลายครั้งนะคะ รถเราสวยอยู่แล้วค่ะ ที่เพชรยนต์เราคัดแต่รถสวยคุณภาพดีเกรด A มาให้ลูกค้าทั้งนั้น รถไม่สวยเราไม่นำเข้าค่ะ ชนหนัก จมน้ำนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะพลิกสี เกียร์ไม่เดิม เครื่องไม่เดิม เราไม่รับเข้ามานะคะ รถปีลึกๆ เราก็ไม่รับเข้ามานะคะ เรารับประกันคุณภาพ รถของเราเป็นคุณภาพแล้วก็ บริษัทของเรานะคะ เป็นอันดับต้นๆ เป็น ใหญ่อันดับต้นๆของมีนบุรีเลยก็ว่าได้นะคะ อันดับต้นๆของประเทศ ก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเรามีรถสต็อกหลายร้อยคันนะคะ300-400คัน เปิดมามากกว่า 24 ปีแล้วนะคะ ตั้งอยู่บนที่ดินของตัวเอง ไม่หนีไม่หายไปไหน ไม่ย้ายรถไปไหน รถทุกคันมีเล่มพร้อมโอนนะคะไม่มีติดไฟแนนซ์จากที่เดิมมาแน่นอนนะคะมาดูต่อในส่วนของคอนโซลหน้ารถกันนะคะ สะอาดสวยๆ ไม่มีรอยกาว ไม่มีรอย วางเคสโทรศัพท์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ สะอาดมากใหม่กริบนะคะ มาดูด้านกระจกตัวนี้เขาจะเรียกว่ากระจกมองหลังเนาะลูกค้าเนาะแล้วเราหันขึ้นมาอีกนิดนึง ในส่วนตรงนี้เป็นส่วนของฝ้านะคะ ในส่วนของฝ้าเพดานเห็นไหมคะ ไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมนะคะ สะอาดสวยทุกมุมนะคะ มาพร้อมกับ นี่เลย ไฟเป็นไฟแยกนะคะ ไม่ใช้ตรงไหนเราก็กดปิดนะคะ กระจก ที่บังแดดมาพร้อมกับกระจกแต่งหน้านะคะ ด้านของคนขับมีไหม มีเหมือนกันขับไปแต่งไปก็ได้ค่ะ <laughs> แต่ไม่แนะนำนะคะ อันตรายนะคะ สวยมากดูเบาะนะคะ ดูเบาะค่ะ เบาะเห็นไหมคะ ให้ดูอีกที ให้ดูชัดๆนะคะ ไม่มีรอยฉีก ไม่มีรอยขาด เด้งๆ ตึงๆ นุ่มๆ น่าขี่น่าใช้ ไม่มีรอยลูกค้า ไม่มีรอยลูกค้าคนแรก ไม่มีรอยคนเก่าแน่นอน เพราะรถทุกคันของเราเรานำไปสปานะคะ ไม่มีกลิ่นเก่าแน่นอนนะคะ ตัวนี้ดีไซน์มาได้ค่อนข้างสวยเลยนะคะ ลูกค้า เป็นที่พักแขนเนาะ แล้วก็ตัวนี้ วางแก้วน้ำทำค่อนข้างลึกนะคะ วางได้เยอะ วางของได้เยอะนะคะ สวยมากค่ะลูกค้า รถคันนี้นะคะ ไม่แพงนะคะ เจ้าน้องซีวิคของเราราคาไม่แพงนะ ลืมบอกลูกค้าไปว่าราคาเท่าไหร่ รถคันนี้นะคะ 599,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่มีใช้เงินสักบาทเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อ inbox เข้ามาหาอิ๋วได้เลยนะคะ รถสวยๆ สภาพดีๆ มีที่เพชรยนต์เท่านั้นนะคะ เรามีรถหลากหลายให้เลือก ถ้าลูกค้ายังตัดสินใจไม่ได้ต้องการเปรียบเทียบอยากดูรถรุ่นไหนนะคะ สอบถามอิ๋วเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0987067324 แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้ โทรหากันได้ตลอด เรามีบริการ เซ็นสัญญานะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งให้ทั่วประเทศ ขนส่ง รถให้ลูกค้าเป็นรถสไลด์แบบรถกล่องของขวัญให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ มีรถเก่าต้องการมาเทิร์นหรือสอบถามข้อมูล หรือมีงบเท่านั้น มีงบเท่านี้ มีปัญหาด้านใด หรือสนใจยี่ห้อไหนนะคะ ติดต่ออิ๋วเข้ามาได้ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าอิ๋วให้ข้อมูลในด้านใดนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สนใจเข้ามาหากันก็ได้นะคะ มาหาได้อิ๋วอยู่ตลอด โทรหาอิ๋วก่อนนะคะ บริษัทอยู่ที่เขตมีนบุรีนะคะ อยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ชื่อบริษัทเพชรยนต์นะคะอาจสนใจยังไง ติดต่อเข้ามาได้ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ทุกคนนะคะ ยินดีบริการนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหน ซื้อได้หมดออกได้หมดนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยาก รอรับรถภายในวันยังได้ เคยทำมาไวสุดนะคะ อนุมัติใน 30 นาที มาเช้าเที่ยงกลับ นะคะ เราทำได้จริงไม่ขี้โม้แน่นอน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามติดต่อเข้ามานะคะ รอนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ